เคดิโกลคลินิก Dermatology and Aesthetic Laser ของแพทย์หญิงกนกวรรณเศรษฐพงศ์วณิชหรือคุณหมอเกต ผู้ก่อตั้งและเป็นกรรมการผู้จัดการเคดิโกลคลินิก ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ภายใต้ชื่องาน Glow and Glamorous ที่มีแขกผู้มีเกียรติเหล่าเซเลบริตี้และสื่อมวลชนมากมาย ร่วมแสดงความยินดีและทดลองใช้บริการ ภายในงานเติมเต็มบรรยากาศด้วยศิลปินรับเชิญพิเศษ อาทิ คุณตุ๊กวิยดาโกมารกุลนันนคร คุณพีช
พีช พีระ
ที่มาร่วมขับกล่อมดนตรีไพเราะให้กับผู้เข้าร่วมงานในสไตล์เคดิโกล เคดิโกลคลินิก Dermatology and Aesthetic Laser แห่งนี้ คลินิกความงามที่เริ่มมาจากการที่คุณหมอเกต ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Thailand Universe ปี 2005 ซึ่งปัจจุบันคุณหมอเกตก็เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนัง ที่มีประสบการณ์การทำงานในวงการผิวหนังและเลเซอร์เพื่อความงามมานาน รวมทั้งเป็นอาจารย์ประจำสถาบันโรคผิวหนัง ที่ได้รวบรวมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง มาให้บริการคำปรึกษา และตรวจรักษาด้วยระบบเลเซอร์เพื่อความงามอย่างครบวงจร ด้วยโปรแกรมการดูแลความงามที่หลากหลาย อาทิ KD Beauty Program สำหรับกลุ่มลูกค้าและคนไข้ที่ต้องการดูแลความงามทั่วไป KD Laser การทำเลเซอร์เพื่อความงามในรูปแบบต่างๆ KD Facial Program การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ทางด้านการแพทย์ในการรักษาให้กับคนไข้ เช่น เทคโนโลยีการยกกระชับผิวด้วยแบบ Ultherapy Lift และ KD Slim Program การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ อาทิ Lift Focus ที่ใช้แสงอินฟราเรดและคลื่นความถี่สูง รวมกับระบบสูญญากาศ มาช่วยในการเผาผลาญไขมันส่วนเกินใต้ผิวหนัง ที่จะช่วยทำให้ผิวเนียนเรียบ กระชับสัดส่วนเป็นต้น ทุกโปรแกรมของ Credit Glow Clinic Dermatology and Aesthetic Laser ได้รับการดูแลและรักษาด้วยเครื่องมือแพทย์ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่ได้รับรองมาตรฐานจากอย.ประเทศไทย และสถาบันชั้นนำในต่างประเทศ และทุกขั้นตอนจะอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและความงามของ เคดิโกลคลินิกเพื่อการดูแลรักษาอย่างถูกต้อง สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับบริการของ เคดิโกลคลินิก Dermatology and Aesthetic Laser ได้ที่ โทร 090 509 9999 หรือ www.kdiglow.com